ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Wuthering Waves วันที่ผมลงคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้เล่น patch 3.0 กันแล้วนะครับเพราะ patch นี้มาวันที่ 25 ธันวาคม ปีใหม่นี้ใครไม่มีอะไรทำไม่ได้ออกไปไหน ก็สามารถอยู่บ้านเล่น WuWa กันได้ชิวๆ แต่สำหรับใครที่ยังตัดสินใจว่าจะเริ่มเล่นหรือกลับมาเล่นดีไหม คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า patch 3.0 มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เรื่องแรกเลยคือ patch นี้มาพร้อมภาษาไทยที่เรียกได้ว่าดีกว่าหลายๆเกม เพราะอ่านแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าใช้คนแปลจริงๆ ไม่ได้ใช้ Google หรือ AI เพราะ AI คงไม่ให้แอบบี้อุทานว่าหวานเจี๊ยบหรอกครับ ก่อนหน้านี้ตอนที่เล่นช่วง 1.0 กว่าๆผมเห็น WuWa ตั้งใจใส่ cutscene มาตลอด ยิ่งในฉากเปิดตัวละครใหม่หรือฉากปิดเนื้อเรื่องจะทำออกมาสวยเป็นพิเศษ ติดแค่เพลงประกอบที่ตอนนั้นผมมองว่ามันยังไม่ถึงเท่าไหร่ แต่ WuWa ก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ทั้งงานภาพงานเพลงดีมากๆ ยิ่งตอนนี้มีภาษาไทยด้วยคือครบถ้วนมากๆ ไม่เหลืออะไรให้ติเลย การอ่านเนื้อเรื่องเลยให้ประสบการณ์ที่ดีขึ้นมาก รวมถึงประวัติตัวละครต่างๆ ที่ผมรู้ว่าหลายคนคงมองข้ามไป แต่ข้างในนั้นมีข้อมูลสำคัญอยู่เยอะเหมือนกัน ส่วนนี้เองก็อ่านสนุกขึ้นด้วย เพราะเดิมทีการอ่านข้อมูลส่วนนี้จะใช้พลังงานพอๆกับการอ่านนิยายภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ นี่จึงเป็นการแปลที่สมกับที่รอคอยกันมาเป็นปี ติดนิดเดียวคือผมแอบหวังว่าจะได้ตัวสะกดชื่อของตัวละครเป็นภาษาไทยด้วย จะได้มั่นใจว่าต้องออกเสียงยังไง แต่ในอีกมุมหนึ่งเวลาที่ผมเขียนบทสำหรับทำคลิปผมก็มักจะเขียนชื่อตัวละครเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน เพราะมันช่วยให้แยกชื่อหรือคำทับศัพท์ด้วยสายตาได้ง่ายกว่า ทำให้อ่านได้เร็วขึ้น ส่วนชื่อสถานที่ตัวเกมก็เหมือนจะแปลให้มาทั้งหมดแล้วซึ่งดีมากๆ ในส่วนของการแปล skill ต่างๆ ก็ทำได้ดีครับ อ่านแล้วเข้าใจง่ายขึ้น ใครที่รอมาเล่นเวอร์ชันภาษาไทยบอกเลยว่าการแปลไทยในเกมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน และเรายังมีเพจรวมถึงช่องทางอื่นๆที่เป็น Official ภาษาไทยให้ติดตามกันแล้วด้วยนะครับ สำหรับที่ที่เราจะได้มาใน patch 3.0 คือโรงเรียน Star Torch ในเมืองลาฮารอย ซึ่งเป็นศูนย์รวมของ Resonator บนดาวโซลาริส 3 นอกจากนี้ด้วยความที่ที่นี่มีความสนใจในเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ทำให้โรงเรียน Star Torch มีความล้ำสมัยอย่างผิดหูผิดตา ต่างจากที่อื่นที่เราเคยผ่านมา ผู้คนที่นี่เลยจะใช้มือถือ ซึ่งมาพร้อมระบบ Waveline ที่ทำให้เราสามารถคุยกับตัวละคร รวมถึงหน่วยงานของกลุ่มหรือเมืองต่างๆ ได้ทำให้เราเข้าถึงโลกของ WuWa ได้มากขึ้น และบางครั้งในนี้ก็มีเพชรแจกด้วยครับ สำหรับระบบต่อสู้ที่เข้ามาใหม่คือระบบ Off Tune หรือในภาษาไทยที่ใช้คำว่าระบบเสียงเพี้ยน ซึ่งก็คือไอคอนที่เราจะเห็นอยู่ข้างหลอดเลือดของศัตรูครับ ระบบนี้เข้าใจได้ไม่ยากเพราะมันคล้ายกับระบบ shield ที่มีอยู่แล้ว คือมันจะสะสมเรื่อยๆเมื่อถูกเราโจมตี ต่างตรงที่หลังจากที่หลอดนี้เต็มแล้ว ระบบจะไม่ได้ทำงานอัตโนมัติเหมือนตอนเบรกแต่จะมีปุ่มขึ้นมาให้เรากด ซึ่งจะเป็นการสร้างความเสียหายมากกับทั้งเลือดและเกราะของศัตรู และยังเกี่ยวข้องกับ2ตัวละครใหม่ที่จะมาด้วยครับ ตัวละครตู้แรกที่เราจะได้เจอใน patch นี้คือน้องรินเน่ธาตุแสงอาวุธของรินเน่เป็นปืนครับแต่น้องจะโจมตีค่อนข้างประชิดถ้าหากว่าเทียบกับชื่อเฉียที่ยิงปืนพกรัวได้เหมือนกันลินเน่ก็ถือว่ามีระยะที่สั้นกว่ามากเพราะความสามารถหลักของน้องคือการกระโดดเข้าไปถีบทำให้ถึงแม้เราจะพยายามอยู่ห่างแต่พอใช้ skill น้องก็จะโดดเข้าไปอยู่ดีตัวละครนี้มี2โหมดคือโหมดธรรมดากับโหมด Roller Skate mechanic หลักของรินเน่ในโหมดปกติคือการโจมตีต่อเนื่องเพื่อเก็บ Forte และพอได้ Forte แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดสเก็ตได้ด้วยการกดโจมตีค้างและสามารถเปลี่ยนโหมดสเก็ตกลับมาเป็นโหมดธรรมดาได้ด้วยการกด skill ค้างซึ่งไม่ค่อยมีเหตุผลให้เปลี่ยนกลับมาเป็นโหมดธรรมดาเท่าไหร่ในโหมดนี้เราจะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลาเพื่อเก็บหลอด skill หรือจะใช้การโจมตีก็ได้เพราะตัวละครก็ขยับตลอดระหว่างการโจมตีเหมือนกันและถ้าเราหยุดเคลื่อนไหวเมื่อไหร่หลอด skill ก็จะลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ลินเน่เป็นตัวละครที่อยู่นิ่งไม่ได้ต้องหาอะไรทำอยู่ตลอดเมื่อหลอด skill เต็มเราจะสามารถทำ combo ด้วยการกระโดดถีบหลังจากกระโดดครบ3ครั้งแล้วเราจะจบที่การโจมตีแรงด้วยการกระโดดลงมากระแทกพื้นได้ นอกจากนี้ลินเน่ยังเป็นตัวละครแรกที่มีระบบ Resonance Mode ที่สามารถสลับความสามารถตัวละครได้ ซึ่งจะมีไว้เล่นกับระบบ Off Tune โดยตรง เพราะลินเน่ไม่ได้แค่ทำ damage กับ HP หรือโล่โดยตรงเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถอื่นที่จะเกิดเมื่อใช้ระบบนี้ด้วย ซึ่งผลที่ได้จะเป็นไปตาม Resonance Mode ที่เลือก คือโหมดเสียงสั่นสะเทือนและเสียงบีบกด ที่เมื่อใช้ Off Tune แล้วจะให้ผลที่ต่างกัน
换取
ส่วนอีก 4 ตัวละครจะเป็นตัวละคร rerun
炫野在弄潮红之路，
ซึ่งก็คือคาตาเทียกับเซียโคนาที่จะมาพร้อมตู้ของลินเน่
五星共鸣者夏空的活动换取诗与月的脚渊博若宁，骑
และลูโน่กับออกัสตาที่จะมาพร้อมตู้ของหมอเน่แล้วทั้ง
漂泊者并肩前行，
4 ตัวที่ให้มาก็คือเก่งทุกตัวครับแต่ถ้าจะซื้อหมดทั้ง
共同探寻天穹之上的答案。
4 ตู้ราคาก็จะหนักไปหน่อยเราเลยจะมาดูกันสั้นๆว่าตัวละคร
五星共鸣者奥古斯塔的活动换取不坠轩冕，
rerun ทั้ง 4 ตัวนี้มีตัวไหนบ้างที่พอจะแทนกันได้เผื่อว่าใครเปิดหมดไม่ไหว
以及五星共鸣者尤诺的活动换取鳗鱼盈缺十轴也将同步开。
สำหรับออกัสตาเป็นตัวละคร damage หนักๆตีแรงๆครับซึ่งหาได้ไม่ยาก ตัวแบบนี้มีเยอะ ถ้าหากว่ามีตัว damage ไหนที่ชอบก็สามารถพอจะแทนกันได้ แต่ลูโน่จะต่างออกไปหน่อย คือเป็นตัวละครที่ความสามารถหลากหลายอยู่ได้หลายทีม ผมคิดว่าถ้าหากว่าใครมีชอคีเปอร์ก็น่าจะแทนได้ เพราะชอเขาเป็น top tier ของสายนี้อยู่แล้ว เซตที่ 2 คือคาตาเทียที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งใน DPS ที่ดีที่สุดในเกม เลยไม่น่ามีใครแทนที่ได้ง่ายๆ ถ้าหากจะมีใครที่พอจะสูสีกันบ้างก็คือออกัสตาตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มี damage หนักๆ คาตาเทียกับออกัสตาก็เป็นตัวที่น่าเปิดมากๆ และคนสุดท้ายคือเซียโคนาเป็นอีกหนึ่ง support hybrid ที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในด้าน damage เพราะตอนที่ไม่ได้เอาออกมาเล่น เซียโคนาก็ยังช่วยทำ damage อยู่ข้างสนาม ซึ่งทำได้อยู่ตัวเดียว เพราะงั้นถ้าหากว่าไม่มีเอาใครมาแทนก็ได้ครับ เพราะว่าไม่มีใครแทนได้จริง ๆ อยู่แล้ว ส่วนถ้าใครสงสัยว่าถ้าหากว่าไม่มีตัวไหนเลยใน 4 ตัวนี้ แล้วเปิดได้แค่บางตัวจะเปิดใครดี ก็ต้องบอกว่าให้เปิดตำแหน่งที่ขาดครับ เพราะถ้าเชื่อ tier list ทั้ง 4 ตัว rerun รอบนี้ก็คือ top tier ทั้งหมด หมายความว่าถ้าผู้เล่นใหม่มาเริ่มเล่นตอนนี้ก็จะมีตัวยืนได้สบายๆ แต่ถ้าใครอยากเน้นที่ความสะดวกสบายลินเน่ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลว เพราะตอนใช้สเก็ตน้องจะเดินเร็วกว่าตัวละครทั่วไปมากครับ ทีนี้จุดเด่นที่สุดของลินเน่คือ skill ใหญ่ที่เพิ่ม damage ให้กับทุกตัวละครในทีม 14% นาน 25 วินาที และ Outro ที่เพิ่ม damage อีก 15%และเพิ่ม damage ของ skill ใหญ่อีก 25%นาน 14 วินาทีกับทุกตัวละครในทีม ซึ่งรวมกันแล้วเยอะมากๆ นั่นทำให้ลินเน่ไม่ใช่แค่ sup DPS เติมทีมเหมือนหลายๆตัว แต่เป็น sup DPS ที่มีความสำคัญระดับเป็นหัวใจของทีมจริงๆ โดยความสามารถที่ว่ามานี้ทำให้ลินเน่เหมาะจะเล่นคู่กับใครก็ตามที่ต้องพึ่งพา skill ใหญ่เป็นหลัก ซึ่งก็คือตัวละคร rerun ทั้ง 4 ตัว ไม่ว่าจะเป็นออกัสตากับคาตาเทียที่ต้องทำ damage อยู่แล้ว หรือตัวละครอย่างลูโน่ที่สเกลจากพลังของ skill ใหญ่เป็นหลัก หรือเซียโคนาที่ skill ใหญ่เป็นการออกมาช่วยตีอยู่ข้างสนาม ก็ทำให้ damage ของเซียโคนากลายเป็นแรงขึ้นมาจริงๆ ไม่ใช่แค่ dot ไปเรื่อยๆ กับตัวละครอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในการ rerun ครั้งนี้ก็มีหลายตัวที่ได้รับ buff นี้ไปแล้วคุ้มมากเช่นกัน อย่างสารหัวที่มือใหม่มักจะใช้กัน ตอนที่ยังมีตัวละครไม่มากก็ได้ประโยชน์นี้ไปเต็มๆเหมือนกันครับ อาวุธตู้ถาวรก็มีการเพิ่มเซตอาวุธชีวภาพสังเคราะห์แบบยกเซต ใครที่เป็นขาประจำเปิดตู้ถาวรตลอดได้ของเดิมครบแล้วก็กลับมาเปิดกันต่อได้แล้วครับ อาวุธเซตนี้จะใช้คู่กับระบบ Off June ที่ตัวละครเก่าๆยังไม่มี แต่คาดว่าในอนาคตก็น่าจะมีกันทุกตัว สามารถหาเผื่อไว้ก่อนได้เลยครับ สำหรับ Motorbike ถึงแม้จะเปิดตัวมาพร้อมลินเน่ที่มี skill เกี่ยวข้องกับ motorbike โดยตรง แต่สำหรับการเดินทางเราใช้ตัวอะไรก็ขับได้หมด ไม่ต้องลำบากพี่แดงเขาแล้ว motorbike นี้จะมาพร้อมกับระบบเก็บ item ระยะไกล ขับผ่าน item ข้างทางเก็บให้อัตโนมัติ ยิงสลิงขึ้นฟ้าได้ ลอยบนฟ้าได้ วิ่งบนน้ำได้ สามารถเปิดเพลงได้ เปลี่ยนมุมมองได้ เปลี่ยนลวดลายได้ สามารถ autopilot ได้เมื่ออยู่บนถนน และยังเอาตัวละครที่ชอบมานั่งซ้อนท้ายได้อีกด้วย แต่ความสามารถบางอย่างจะได้หลังจากการอัปเกรดรถ ซึ่งของอัปเกรดก็สามารถหาได้จาก quest ที่เป็นของ motorbike เองเลยครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นการอัปเดตยิบย่อยทั่วไป อย่างการปรับ Max Level ของ Data Bank Max Level ของตัวละคร มีการแก้ UI ต่างๆ ให้ดูง่ายขึ้น บอกข้อมูลมากขึ้น และกิจกรรมแจกของมากมายฉลอง patch ใหญ่นั่นเอง และนั่นก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมคิดว่าน่ายกมาพูดถึงใน patch 3.0 ที่ใกล้เข้ามา ในมุมมองของผมที่หยุดเล่นไปตั้งแต่ช่วง patch 2 กว่าๆนี่เป็นช่วงเวลาที่น่ากลับมาเล่นมากๆ เพราะมีภาษาไทย มีของแจกเยอะ แล้วก็กำลังจะมีการ collab ด้วย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะจะกลับมาเล่น หรือถ้าใครยังไม่ได้เล่นก็เหมาะจะเริ่มครับ เนื้อเรื่องอ่านง่าย อินง่าย มาปุ๊บตั้งตัวได้เลยเพราะตู้น่าเปิดมาก ก็หวังว่าจะมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
ตอนนี้ฉันชื่อเธอมาอะเรียกมาอะใช่ใช่ไม่ได้นะจ๊ะต้องเธอมาอะจำไว้เถิดนะโอ้เธอมาอะจงจำชื่อฉัน ตอนนี้ฉันชื่อเธอมาอะเรียกมาอะใช่ใช่ไม่ได้